แล้วละพี่น้อง อาหารแลงของสาวสุปนีเด้อมื้อนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้อง เส้นหมี่เส้นไวๆเด้อมื้อนี้พี่น้องสิบ่ได้กินนำเพราะว่ากินแบบเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยก็เลยกินสามแม่ลูก น้องเทพไทยพอบาง <laughs> แม่นี่สามคนน้องฟ้าก็อยู่เฮือนแม่แก้ว ซื้อลูกชิ้นมาก็แบ่งให้อันแบ่งคนละคนละครึ่งกับ อันสาวไผ่ให้เพิ่นเฮ็ดคือสิเบทางนั้นคือสิเป็นหนึ่งกินซื่อๆนี่แหละพี่น้องทางนี้ก็เลยเอามาใส่ใส่เส้นหมี่บัดนี้อ่านี่ก็จะเป็นผักพี่น้องเข้ามาแต่หน้าค่ำก็เลยผักบ่มีก็เลยจะเป็นแบบนี้เลยผักก็ได้ เดี๋ยวมากินน้ำสาวสุปนีแซ่บๆนำกันเด้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือว่าเฝอน้ำตกนั่นเองพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันตอนแลงพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้กราบทักทายสบายดีพี่น้องยามแลงมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเช้านี้ได้เมนูเส้นพี่น้องสบับเป็นตะอ้วนแท้อันนี้นะมันคือลายกระดอกกระเดะแท้พี่น้องเส้นก็ได้ป้าดเห็ดจูนพูนแท้บาดนี้นะบาดนี้ยังคนซะก่อนมันสิบ่ได้ไปหาจานหาหยังมาใส่เพราะอันนี้กระดอกกระเดะแท้อืมน้ำพริกยังไม่ได้ใส่พริกเลยวันนี้กินแบบไอเทพก็กินต่างหากพ่อก็กินต่างหากแม่ก็กินต่างหากพี่น้องเลยวันนี้กินไม่เหมือนกัน กินคือกันแต่ว่ากินบ่พร้อมกันสิจ้ะมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันปาดเบิ่งเห็ดจูนพูนอยู่พี่น้องถ้าแม่เอาใส่อันหาใส่หยังก็สีงามเนาะพี่น้องเนาะสีกันเทพไทยมาเด้อเทพไทยเอ้ยเบาๆนะจ๊ะอืมแซ่บน้ำพร้อมเด้อบ่เป็นตะเพ็ดแท้ปะเนี่ยอื้อหืออื้อหืออืมเผ็ดเองแซ่บเองจับกะปิกันพี่น้องอื้อหือแซ่บเลยมึงเนี่ย
มื้อวานนี้แซ่บ
หรือว่าจะอยู่ห้องหมอไปห้องหมอหาแม่แกนพี่น้องเอ้ยประเทศไทยก็ส่วนไปกิน
เยอะ
เตี๋ยว กินเฟอเตี๋ยวบ่มีเรามีแต่เฟอเราอะ <laughs> ชวนไปกินเฟออยู่ข้างโรงพยาบาล มีท่านหมอ กินตอนเที่ยง ท่านหมอเพิ่นก็ไปกินอยู่หันเต็ม เป็นหลานเดียวท่านหมอ วันนี้ขออนุญาต กินพี่น้องเลย ขอได้พักบ้าง มื้ออื่นก็สิลุยต่อไปห้องหมออีก ส่วนแม่แกนก็อาการดีขึ้นแล้ว ปกติแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาน้องโตโน่เอกเป็นไข้ พาไปหาหมอคลินิก จัดยาให้เรียบร้อย อืมไปบักพริกท้องดีแล้ว มื้อนี้ขอกินก่อน มื้ออื่นเดี๋ยวพาน้องพาไปแก่งกอกอีก เจ็บกระเพาะ
นี่เขามันคือ
น้องฟ้าใช้ก็ได้
เขาไม่ได้
เจ็บในท้อง
ไม่เป็นไร
เคยไปแล้วเธอหนึ่ง พยายามมากินคือใครเนี่ย มากินพิษอีกพี่น้องก็กินตำหลาย แต่ละมื้อกินแต่เผ็ด กินแต่ตำ อืม โอเคอยู่พี่น้องแซ่บ สมๆหวานๆแต่บ่ได้เผ็ดปานใด ใส่พริกหน่อยหนึ่ง เพราะว่า เป็นกระเพาะคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดี ดีเฮากินยาอันนั้นน่ะดีเด้ ยาข้าวหมิ้น ข้าวหมิ้นอัด อัดเม็ด ที่เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็น เป็นเม็ดไว้ ยาข้าวหมิ้นดีกับกระเพาะ เจ็บแล้วกินเศร้า อืม เว้นนี่กินแกงข้าวมันพี่น้องเอ้ย
โตเอา
วันนี้วันตลาด เลยแวะซื้อลูกชิ้น
ลูกปากโลก
พ่อกับลูกกินข้างล่าง ไม่ไหนเบิ่งน้องเทพไทยพี่น้อง แซ่บบ่เทพไทย
แซ่บ
สบายดีป้าลุงเร็ว <laughs> กับคุณพ่อ คุณพ่อเห็นหัวน้อยหนึ่ง
เด้อพี่น้อง
พ่อเพิ่นกินก่อนแล้วเพิ่นสิอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เราจะไม่กินน้ำลัง อืม ครับ เอาละพี่น้อง กินด้วยกันนะจ๊ะ อืม สะออนเด้
ขอไปน้องนะ
อืมพี่น้อง กินทีเดียวเลยแบบนี้ มา สิกินเบิดก็กินบ่ได้เผ็ดอะ ลูกชิ้น อืม แซ่บบ่ไอ้เทพ อืม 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 ค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเองเบิ่งเด้อพี่น้อง ทำเองกินเองที่บ้าน เจียวกระเทียมเจียวพริก ทำให้เหมือนอยู่ในร้านนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ชอบมีขาด ถั่วงอก มาค่ะ น้องเทพไทย แซ่บบ่ลูกย้ำมาแม่กินใกล้ๆแม่ เห็นบ่ มาเลย กินน้ำก่อนน้องเทพไทยไปเอาแก้วให้น้อง กินเบิ่งโทรทัศน์ไปพร้อมน้องเทพไทยนะ มากล่องมาดิ มายังบ่ทันอิ่มจ้า มาลุ้นนำกันว่าสาวสุรินทร์สิกินเบิดบ่ อื้อหือ แซ่บ กลมกล่อมพอดี แต่เพื่อนเฮ็ดน่ะสิแบบ เอิ้นกันขึ้นมาแต่น้องดาวอยู่เฮือนนี่กะ เฮือนสวนกะ เอิ้นกันขึ้นมากินหรือว่าห่อลง นะ มื้อนี้ออกมาค่ำหน่อย แม่แก้วก็ต้มปลา ต้มปลาข่อ บ้านอยู่ใกล้กันกับพ่อกับแม่อยู่ ข้ามครัวมาพี่น้องครัวที่อัน ที่ถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้านี่นะไกลเติบ เพราะว่ามันสาวสุพีสิโซนโซนมาทางบ้าน ดอนหวาย อยู่บ้านดอนหวายน้อยพี่น้องซุมแม่แก้วสิอยู่โซนไปทางบ้านมันคูน อยู่ทางในบ้าน ลงไปทางวัด ซึ่งเป็นทางเมือนาเราเลย ไปแวะเฮือนแม่แกนเฮือนแม่แก้วแล้วก็ออกนาเลย แต่ละมื้อแต่ละวันกะ มานอน มานอนเฮือน บางเทื่อก็นอนนา มานอนเฮือนตื่นมาแล้วก็
มื้ออื่นไปนอนนาบ่
ออกเมือ มื้ออื่นบ่ลูก
มื้ออื่น นอนนาบ่
ออกนอนนาบ่ แล้วแต่เจ้าแล้วจะอยากนอนก็นอน
บ่ ถ้าบ่อยากนอนนาเราอยากกินกระสุนนะ
น้องเรียนไทยแบบติดการ์ตูน อยากดูโทรทัศน์ อยู่นาบ่มีโทรทัศน์ อืม แซ่บ ลองไปทำกินด้วยพี่น้อง ทำเองที่บ้านได้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ทำง่ายๆ แซ่บ บัดพริกไปหลายหน่วยแต่พี่น้อง โอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะสาวสนิทก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่น้องจ้ากินข้าวแลงแต่ว่ามื้อนี้ไปกินข้าวแลงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอาหารแบบเป็นเส้นๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปพี่น้องสลาซุปเปอร์นี่ทำคลิปต่อๆไปเด้อ อย่าลืม ดูโฆษณาให้น้องสลาซุปเปอร์นี่แน่ สบายดีนอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแห้งจ้ะพี่น้องบ๊ายบายน้องบ๊ายบาย